สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันกลางแดดเลยฮะกับ Toyota New Fortuner นะฮะติดตั้งยางรองเท้า เป็นยางรองเท้า หก ดี ฮะดำด้ายแดงนะครับ กระดุมกด นี่ฮะ มีกระดุมนะครับ โลโก้ K Rubber ครับ มีกันลื่นให้ด้วยฮะ ตรงนี้เป็นแผ่นกันลื่นนะฮะ เป็นยางแผ่นกันลื่นนะครับ หนามากๆครับ วัสดุที่หนามากครับ เป็นด้ายแดงนะฮะ ที่ใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์นะฮะ ทนๆ แน่นๆ แบบนี้เลย เรามาดูต่อ นี่ครับแถวกลางนะครับ เม็ดกระดุมแบบนี้เลยนะฮะ เป็นข้าวหลามตัดสวยๆแบบนี้เลย แม่ดูแล้วผมชอบมากฮะตัวนี้ งดงามเลยทีเดียว มีเต็มคันนะครับ นั้นแถวที่สองนะฮะ แล้วก็มีแถวที่สามครับ แล้วก็แถวที่สี่ด้านหลังนะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้ครับ พี่น้องท่านใดใช้ Toyota New Fortuner อยู่นะ สนใจที่จะใช้ยางรองเท้านะฮะ ยางรองเท้า หก ดี นะครับ เป็นดำด้ายแดงข้าวหลามตัดแบบนี้สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ในช่องทาง YouTube นะครับ หรือ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับ คลิปนี้นะลาไปก่อนนะฮะ เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ